สารจากซีตัส สวัสดี ฉันชื่อซีตัส นักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าของกลุ่มเกรย์ ผู้ก้าวหน้าซึ่งทำงานและโต้ตอบกับกองกำลังแสงกาแล็กซี่ ในฐานะพันธมิตร ฉันมาอย่างสันติ ผ่านช่องจักรวาลสากล หรือช่อง Universal Channel อารยธรรมของฉันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มเกรย์กลุ่มที่หนึ่ง คือแสวงหาการอยู่รอด โดยเสียค่าใช้จ่ายใดๆ แม้กระทั่งทำร้ายเผ่าพันธุ์ของตนเองหรือผู้อื่น กลุ่มของข้าพเจ้าสามารถหาทางออกและสร้างอารยธรรมใหม่ได้3แห่ง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ ในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ฉันได้เฝ้าสังเกตกระบวนการของคุณ ในการออกจากความเป็นจริงที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ และย้ายไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเร็วๆนี้โลกของคุณ เพื่อที่จะปล่อยกระสุนสามมิติให้เพิ่มความเร็วของเธอ ซึ่งทำให้โลกของคุณเกิดแผ่นดินไหว และเหตุการณ์สภาพอากาศที่ไม่คาดคิดมากมาย โปรดอย่าตื่นตระหนก เพราะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นระหว่างการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกใหม่ สู่อาณาจักรที่สูงขึ้น ตอนนี้อารยธรรมของคุณแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มก้อนที่หนึ่งคือกำลังติดอยู่และไม่เคลื่อนเข้าสู่โลกใหม่ ส่วนกลุ่มอันที่สองคือ ผิดหวังที่การเปลี่ยนแปลงไม่เร็วพอ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นกระบวนการใหม่สำหรับส่วนนี้ของกาแล็กซี่ ซึ่งกองกำลังทำลายล้างไม่ต้องการสละอำนาจ ผู้นำของคุณไม่ต้องการสละอำนาจด้วยความเต็มใจ และไม่ยอมปล่อยให้มนุษย์เป็นอิสระ ร่างกายของพวกคุณถูกควบคุมทั้งกายภาพและจิตวิญญาณ ผู้ปกครองหรือว่าผู้นำของคุณ กำลังใช้ร่างกายเพื่อประโยชน์ของตน พวกมัน กำลังควบคุมสมองของคุณ ด้วยคลื่นพลังงาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ง่ายมาก หลังจากมีการเปลี่ยนแปลง DNA หลายครั้ง คุณมีพันธุกรรมมากกว่า 20 สายพันธุ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของ มนุษย์ต่างดาว ผู้ที่ตื่นรู้ หรือรู้ซึ่งความจริงเกี่ยวกับความจริงของคุณ และพวกเขาก็ได้ปฏิบัติ พิธีกรรมทางจิตวิญญาณ โดยการปรับจิตสำนึกใหม่ พวกเขาจึงไม่ถูกควบคุมหรือว่า ไม่ถูก บงการได้ และพวกเขา กำลังเคลื่อนตัวไปยังโลกใหม่ คือยุคทอง ใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับฉัน ในการสังเกตและคาดการณ์ว่า กระบวนการทั้งหมดจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ นี้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น ทุกคนต้องตัดสินใจในไม่ช้าว่า ต้องการอยู่ที่ไหนในโลกใบใหม่หรือโลกเก่า ความลับและคำโกหกที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด เช่น ฐานบนดวงจันทร์ ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ และดาวอังคาร รวมทั้งเทคโนโลยี การโต้ตอบกับสัตว์เลื้อยคลาน แองเคิล และอื่นๆ กำลังจะปรากฏให้เห็นในเวลากลางวัน กฎสากล ถูกละเมิดมานานแล้วบนโลก ตอนนี้การแทรกแซง เพื่อฟื้นฟูความสมดุลและความปรองดอง กำลังอยู่ในทางของคุณ พลังที่หยุดไม่ได้ ซึ่งมาจากจักรวาล หรือคอสมอส กำลังเปลี่ยนแปลงและทำลายระบบเก่า ทั้งภายใน และภายนอก แทบรอไม่ไหวแล้วที่มนุษย์จะหยุดยั้งการกระทำอันน่าสยดสยองของผู้บัญชาการหรือผู้นำของคุณ ความถี่ต่ำได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งกาแล็กซีของคุณ และ ส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์ดวงอื่น พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงบนโลก ขอบคุณช่องจักรวาลสากล หรือ Universal Channel สำหรับการถ่ายทอดในวันนี้ จงเข้มแข็งและตื่นตัวตลอดการเปลี่ยนแปลงของคุณ จากซีตัส